คือปีนี้เป็นปีของเทพเป็นปีของมหาเทพ
อืม ค่ะ
เขาบอกว่าปีนี้ประเทศไทยของเราเนี่ยดวงเมืองครบรอบไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่จะเริ่มนับหนึ่งใหม่หมด
เอาตามหลักการก่อนพระอินทร์เนี่ยมีทั้งความเชื่อทั้งพราหมณ์ฮินดู
ค่ะ อืม
แล้วก็เป็นพุทธศาสนาหรือเรียกว่าท้าวสักกะ
อืม ค่ะ
ท้าวสักกะเทวราชพอวันนี้มาสัมผัสปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่าท่านช่วยคนจริงๆแล้วท่านเลือกสถานที่ท่านเลือกที่ที่จะต้องอยู่ท่านจะไม่ไปที่อื่นเด็ดขาด
อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าจะต้องไหว้พระอินทร์อยากจะมูสายพระอินทร์โดยเฉพาะจะต้องมาที่วัดแห่งนี้ก็คือแรงอะค่ะและเห็นแสงแบบวาบเข้ามาคือแบบเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ไปก้มลงกราบเลยแบบว่าที่เนี่ยต้องมาลองมาไหว้ที่นี่ดูเป็นที่หนึ่งที่ไปแบบขอบอกเลยว่าแรงจริงๆ
ตรง อืม ค่ะ ค่ะ
แน่นอนเขาบอกว่าปีนี้
ค่ะ
ประเทศไทยของเราเนี่ยดวงเมืองครบรอบไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่
อืม
จะเริ่มนับหนึ่งใหม่หมด หลังสงกรานต์
คือ
อ๋อหลังสงกรานต์
เราเปรียบเทียบเหมือนกับเด็กกำลังจะเกิดจะต้องทำบุญเยอะๆถ้าไม่ทำบุญเนี่ยยังไงอนาคตเนี่ยเศรษฐกิจโลกล้มอยู่แล้วถ้าเราไม่มีบุญเสริมเนี่ยไปไม่รอด
อืม อืม
สังเกตดูจากสองปีที่ผ่านมายังมีกลุ่มคนที่ธุรกิจทำไมถึงปังสวนกระแส
อืม
ทำไมบางคนถึงตก
อืม
ฐานบุญไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องเติมบุญอย่างเดียวไม่เติมบุญเนี่ยไม่รอด
อืม
สิ่งที่ท่านยมอ่ะถ้าสมมติจริงๆแล้วบอกว่าปลายพายกระซิบเนี่ย
ใช่ อืม
คนที่กระซิบคือท่านยมเขาว่ายังไงบ้าง
ใช่ ก็ท่านยมบอกเลยว่าเศรษฐกิจโลกในปีนี้หนักมากๆเพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้ดีสำหรับพวกใครที่ทำงานเกี่ยวกับแพลตฟอร์มต่างๆสิ่งที่จับต้องไม่ได้ ระวัง จะมีการสวิงค่อนข้างรุนแรงอะไรที่อยากจะเก็บหรืออยากจะลงทุนนะช่วงนี้
ผันผวน
ให้เป็นของที่สามารถขายได้ในช่วงสงครามให้เปรียบไปเปรียบกับคำว่า
เอาทองคำ
นาฬิกาถึงขึ้นมหาศาลไง
สงครามนะ
ใช่ ขึ้นแบบน่ากลัวด้วย
ใช่
นาฬิกาโอ้นี่เมียเยอะเนาะ
ค่ะ
ซื้อถึงสิบยี่สิบเลยเนี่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 ยไม่ต้องขายมาดามฟินแล้วก็ขายนาฬิกาเนี่ย
ใช
แน่นอนค่รับวันหลังเดี๋ยวเราคงจะมีโอกาสคุยกับปลายอีกครั้งหนึ่ง
จ้ะ
นี่เป็นอีกหนึ่งคนที่คนพูดถึงเยอะที่สุดหมอปลายตั้งแต่วันที่โอมิครอนจะกลายพันธุ์วันที่แบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับโควิดจะเกิดขึ้นหลังจากนี้มันมีวันจบแล้ว
เห็นวันจบค่ะ
อ๋อมีวันจบ
ใช่เห็นวันจบเห็นว่าทุกอย่างมันจะต้องดีขึ้น